สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆไป ดูราคาดาวน์ราคาผ่อนของเจ้าตัว Xmax 300 นะครับ เพื่อนๆอาจจะกำลังที่จะสนใจที่จะเป็นเจ้าของเจ้าตัว Xmax 300 อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูว่าถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้าของ Xmax 300 ต้องใช้เงินดาวน์เงินผ่อนตกที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขมีของแถมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูว่าจะมีราคาประมาณไหนนะครับ สำหรับเจ้าตัว Xmax 300 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของปี 2022 นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถจองได้ เฉพาะสีที่เป็นของปี 2022 นะครับ สีเก่าเพื่อนๆจะไม่สามารถจองได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวปี 2022 ก็จะมีการขยับขึ้นมาของราคานะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจพาไปดูว่า จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัว Xmax 300 ปี 2022 นะครับ ตัวนี้จะมีราคาจำหน่ายเงินสดหน้าร้านจะอยู่ที่180,000กับอีก 900 บาทนะครับ ตัวนี้คือเป็นราคา เงินสดนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ แต่ละร้านแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีความแตกต่างไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพามาดู ยกเคส 2 อย่างนะครับ ก็คือ ตัวไฟแนนซ์ของทางร้านเอง แล้วก็เป็นไฟแนนซ์ของทางกรุงศรีนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยช่างกิจพาไปดูของร้านก่อนนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายเงินสดจะอยู่ที่ 80,000 เอ้ย180,000กับอีก 900 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นราคาเงินสดนะครับ ส่วนถ้า เป็นการดาวน์ ก็ตัวนี้ก็จะดาวน์ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็คือจะดาวน์อยู่ที่80,000 บาทนะครับ เริ่มต้นก็คือต้องดาวน์80,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ยที่เพื่อนๆจะได้ก็คือจะเป็นดอกเบี้ย 0.584%ต่อเดือนนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ คุ้มหน่อยนะครับ เพราะว่า รถที่มีขนาด CC ตั้งแต่ 300 cc ขึ้นไป จะจัดไฟแนนซ์คิดอัตราดอกเบี้ย ถูกมากนะครับเพื่อนๆถูกกว่าที่เป็นรุ่นที่เป็นต่ำกว่า 300 cc นะครับ ตัวนี้เขาจะจริงๆแล้วเขาจะ เป็นดอกเบี้ยรายปีครับเพื่อนๆ ถ้าเฉลี่ยมาอยู่รายเดือนก็จะตกอยู่ที่ 0.584% นะครับ โดยทั่วไปแล้ว ของรุ่นอื่นก็จะอยู่ที่ 1.49%ต่อเดือนนะครับเพื่อนตัวนี้จะเป็นข้อดีของตัว Xmax นะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์เริ่มต้นที่ 80,000 ก็จะเหลือยอดจัดอยู่ทั้งหมดก็คือ 100,000 กับอีก 900 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นยอดจัดแล้วก็จะมี ตัวค่าทะเบียนพรบตัวนี้ไม่แถมนะครับ ก็คือลูกค้าต้องจ่ายเองก็คือ 1,500 บาท แล้วก็ จะมีตัวประกันรถหายนะครับ ตัวนี้ 6,000 กับอีก 500 บาทนะครับ รวมถ้าเพื่อนๆ ดาวน์ 80,000 บาท ถึงวันรับรถนะครับเพื่อนๆต้องจ่ายทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 80,000 กับอีก 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ในเงื่อนไขการดาวน์ 80,000 บาทนะครับของทางร้านนะครับ ส่วนค่างวดก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกอยู่ที่ 12 24 36 นะครับ ถ้าเป็นตัว 12 เดือนก็จะตกอยู่ที่ 1,997 บาทนะครับถ้าเอา 24 เดือน 2 ปีก็จะตกที่ 4,793 บาทนะครับถ้าเอายาวๆเลย36 เดือนหรือว่า 3 ปีก็จะตกเดือนละ 3,392 บาทนะครับตัวนี้ เบื้องต้นก็จะมีสูงสุดได้แค่ 36 เดือนนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆอยากจะดาวต่ำแต่มันจะเป็นของ Finance ข้างนอกนะครับก็คือกรุงศรีตัวนี้จะดาวเริ่มต้นที่ 18,000 บาทนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนถ้าเพื่อนๆ จัด Finance เป็นของบริษัทข้างนอกราคารถจะมีการอัพขึ้นไปอีกนะครับก็คือ ถ้าเป็นราคาของกรุงศรีก็จะอยู่ที่ 183,000 กับอีก900 บาทนะครับจะแตกต่างจากทางร้านก็คือ เพิ่มมาอีก 3,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นจะดาวที่ 18,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นไฟแนนซ์ของกรุงศรีนะครับแล้วก็จะได้ดอกเบี้ยที่ 0.54% ต่อเดือนนะครับตัวนี้ดอกเบี้ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยกับทางร้านนะครับ แล้วก็ ถ้าดาว 18,000 บาทก็จะเหลือยอดจัดอยู่ทั้งหมด 165,000 กับอีก900 บาทนะครับตัวนี้ถ้าเป็น ไฟแนนซ์ของกรุงศรีเนาะ ตัว ทะเบียนพรบ ก็จะต้องจ่ายอีก 1,500 บาทแล้วก็ตัวนี้ประกันรถหายเพื่อนๆจ่ายแค่ 3,600 บาทนะครับตัวนี้จะไม่ได้แถมนะครับเพราะว่าเป็นรถ ใหญ่ไม่ใช่รถเล็กนะครับรวม เพื่อนๆจ่ายวันออกรถ ถ้าเป็น ของไฟแนนซ์กรุงศรีก็จะอยู่ที่ 23,000 กับอีก100 บาทนะครับเพื่อนๆก็ สามารถรับรถได้เลยนะครับ ส่วนค่างวดตัวนี้ผมจะคำนวณ ให้ดูคร่าวๆนะครับก็คือสูงสุดแค่36 เดือนนะครับ ถ้าเอา1ปีก็จะตกอยู่ที่เดือนละ 14,700 กับอีก22 บาทนะครับส่วนถ้าเอา2ปี24 เดือนก็จะตกที่ 7,800 กับอีก10 บาทนะครับถ้าเอายาวๆเลย3ปี36 เดือนก็จะอยู่ที่ 5,500 กับอีก5 บาทนะครับ ตัวนี้ ที่ ช่างกิจพูดไปนี่คือเป็นการคำนวณเบื้องต้นนะครับคำนวณคร่าวๆส่วน เพื่อนๆอาจจะมีการเพิ่มดาวหรือว่าลดดาวต่างๆก็จะมีการคำนวณใหม่นะครับตัวนี้คือ มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยแล้วก็ พื้นฐานหรือว่าข้อมูลต่างๆของลูกค้าด้วยนะครับว่ามีความสามารถมีความสภาพคล่องแค่ไหนนะครับทางบริษัทเขาก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นการนำเสนอเบื้องต้นว่าก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดาวถูก แต่ก็ต้องใช้งวดสูงใช่ไหมเพื่อนถ้าเพื่อนๆดาวสูงก็ต้องใช้งวดถูก มันก็จะมีการกลับกัน ของ ของราคาหรือว่าของอัตราต่างๆนะครับ ท่านเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อที่โชว์รูมของทางยามาฮ่าใกล้บ้านเพื่อนๆได้นะครับ หรือเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่ช่างกิจก็ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับ ตอนนี้ก็ยังรับจอง ทุกรุ่นของทางยามาฮ่านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ Xmax 300 ปี 2022 นะครับ เพื่อนๆสามารถจองได้แค่สีใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ สีเก่าเพื่อนๆจะไม่สามารถจองได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนสีก็สามารถสั่งซื้อชุดสีของปีเก่ามาเปลี่ยนได้นะครับ นี่คือ เพื่อนบางคนอาจจะไม่ชอบสีปี 2022 ก็ พอจะมีแนวทางซิกแซกนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ติดตามให้ช่างกิจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ช่างกิจจะพาไปดูรถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ